โอ้เขายังงอนตัวเองอยู่นี่หว่า เล่นอย่าไปคุยกับมัน
อ้าวทำไมอะพี่
ทำไมอ่ะ
เมื่อคืนพี่ฝันว่ามันมีกิ๊กมันเรียกกิ๊กว่าเมียจ๋าด้วย
เอ้ย
โคตรแย่เลย
เมียจ๋า ไม่หมายความว่าอะไรเมียจ๋า
โอ้พี่นินแย่มากพี่
มันเรียกกิ๊กว่าเมียจ๋ากิ๊กมันโทรมาเยอะหยันพี่ด้วยเมื่อคืนน่ะฝันแบบเป็นจริงเป็นจังเลย
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
เขาเรียกเราว่าเมียจ๋าด้วยนะกิ๊กมันชื่อก้อยอีก้อยเป็นใครบอกเขามาตัวเอง
โอ้โหเมียนชื่อเลยเหรอ
ใช่มันบอกว่ามันชื่อก้อย
แบบ
ก้อยไหนวะมีแต่ต้อยอ่ะ
โอ้เมื่อคืนเป็นจริงเป็นจังเลยโกรธจริงอ่ะจะเอาไม้ไปฟาดหัวไอ้นินเลยเมื่อคืนน่ะกำไม้มาแล้วแม่งตื่นก่อนกูเสียดายวะแม่งไง
สวัสดีค่ะ Hello the universe.
เขาทำอะไรนี่
นี่ตัวเก่ง
อ่ะมาเต็ง
ว่า
เขาคือก้อยนะ คือเขาจะโลเพเป็นก้อยนะ
ทำไมต้องอีก้อยวะ
อ้าวพี่อ้าวโอเคหนูไปเป็นอ้าวมีลูกแล้วนี่หว่าแล้วหนูไปเป็นอะไรดีวะเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาแบบเหมือนลูกคราวที่แล้วไม่ได้นะเว้ยบอกว่าลูกคนข้างบ้านแต่เพิ่งรู้ตอนหลังไม่มีน้อง
หนู
แต่ต้องเรียกเขาว่าก้อยนะเหมือนเมื่อคืนที่เขาบอกว่าตัวเองมีกิ๊กกับตัวเองต้องเรียกเขาว่าน้องก้อยนะ
ทักบอกลูกคนข้างบ้าน โอเค
A few minutes later.
พี่นินคะวันนี้พี่นินกินข้าวยังคะวันนี้น้องก้อยยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
กินแล้วครับน้องก้อย
เฮ้ย วันนั้นไม่เห็นเรียกน้องก้อยแบบนี้เลยวันนั้นพี่เรียกน้องก้อยว่าอะไรนะ
กินแล้วครับเมียจ๋า
<laughs> กูเราอยากชอบเลย พี่นินเกิดตรงไหนอะเดี๋ยวน้องก้อยไปปั่นด้วย
พี่เกิดพี่เกิดพี่เกิดตรงใจกลางน้องก้อยเลย
อุ้ยพี่นินไอตัวบายคนปีทะเลพูดอะไรก็ไม่รู้ปลาหมึก
กลางหัวใจน้องก้อย
หลังบ้านแจ็คข้างบ้านปลาหมึกกำลังเดินไปสถานีหนึ่ง
น้องก้อยเป็นเสียงแมนกว่ากูอีกเมื่อกี้เนี่ย
อุ๊ยเมื่อกี้ป้าข้างบ้านมันพูดค่ะไม่ใช่เสียงน้องก้อยนะคะ
น้อง น้องน้องก้อยเป็น ladyboy เหรอเฮ้ย
อุ๊ยน้องก้อยไม่ใช่ ladyboy นะคะ ไหน
เลดี้บอยอะ
เดี๋ยวน้องก้อยขอไปปั่นก่อนนะ
พี่ก้อยอะค่ะพี่ก้อยตอนนี้หนูปิงขึ้น
ไปแล้ว
อุ๊ย ปิงขึ้นจริงเหรอคะใช้เน็ตอะไรคะ
ปิงขึ้น200ใช้ค่ายแดงค่ะพี
อ๋อลองใช้ค่ายลุงดูไหมพี่เลน
่ โอ้ค่ายลุงเหรอค่ายลุงมันเป็นยังไงอ่ะ
ค่ายลุงนะเล่นได้ทุกเจ้าเลยไม่ปิง
คุณก้อย
น้องก้อยพี่โดน
ด้วย
จริงเหรอ
ไล่ พี่โดนปลาหมึกไล่ละ
จริงเหรอสู้ๆนะคะโอ้ห้องวี
ไปปลาหมึกไม่เอา
พี่นินคะมีคนโดนลงห้องวีก้อยควรทำไงดีคะ
ไปครับน้องก้อยอย่าครับบองวี
<laughs> จริงเหรอคะ
ล้มเร็วครับล้มเร็ว
เฮ้ยแต่เราไม่รักเพื่อนหน่อยเหรอ
นะ รักชีวิตหรือรักผัวมากกว่าพูดงี้
โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตุ๊บายคนผีทะเลนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยแม่มาพ่อมา หายแล้วแปลคนนู้นค่ะพี่พี่แปลคนนู้นค่ะพี่เออนั่นแหละพี่แปลคนนู้นแปลคนนู้น หายตัว ชิดมึงแปลคนนู้นดิมาเอากูทำไม เจ็บโอ้ยก้อยเจ็บก้อยโดนตีค่ะช่วยด้วย ทำไมมันต้องมาทำร้ายก้อยด้วยอ่ะก้อยไม่เข้าใจเลย ว่าแต่
ก็อยู่ไหนอ่ะ
ก้อยอยู่ก้อยอยู่
อยู่ในใจของพี่นินไงคะ
อาฮิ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 เอาสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
อุ้ยแรงนะน้อง ใครวะเนี่ย
อ้าวชิบหายเพื่อนปั่นเสร็จละ
มีคนเขาไปดึงละ
อ้าวเขาตีก้อยทีเดียวแล้วเขาก็หนีไปเลยอะค่ะพี่อาฮิอาฮิอาฮิ
เฮ้ยรอดปะนี่
เพื่อนตายไหมน่ะเออรอดไหมนี่ไม่มีใครไปช่วยจริงว่ะ
เฮ้ยรอดอยู่เอานั่นแดกเข้าไป เราโดนเทเลอร์
ทันหรือเปล่าเหอะ อ้าว
ทันอยู่ต้องยอมแลกเทเลอร์
อ้าวตายเลย
ไม่ได้ยิงปืนด้วยวะนะ
ตายเลยเออยังไม่ได้ยิงปืนเลย อุ๊ยมีคน tele อะไรอะไร
อ๋อเข้า warp ไปทันเหรอ
อืม
อ๋อมันมีคนเข้า warp ไป warp แบบทันหนึ่งวะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ๋อนี่ค่ะอ้อยกำลังฮิวเขาอยู่ค่ะพี่นิน อุ๊ยมีคนมาค่ะ มี hunter มาค่ะ
น้องอ้อยน้องก้อย
ก้อยก้อยค่ะอ้อยนี่ใครเหรอคะพี่นิน
ก้อยไหนอ่ะ
เอออ้อยไหนวะมันมาเอาก้อยแทนแล้วค่ะ เอ้าเขาไม่เอาคนนู้นต่อล่ะก้อยทำอะไรผิดเนี่ย
ก้อยระวังพี่ปั่นไฟแป๊บนึงขอปั่นไฟก่อน
อุ้ยเขาเอาก้อยใหญ่เลยเนี่ยพี่
พี่ปั่นอย่างสงบแล้วตอนนี้
ช่วยก้อยหน่อย
น้องก้อยอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
ก้อยจะตายแล้วพี่
พี่ปั่นไฟอยู่
อ้าว
ว้าย
น้องก้อยตอนนี้น้องก้อยช่วยตัวเองไปก่อน
พี่ดินมันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก้อยอยู่กับลูกใครก็ไม่รู้เนี่ย
พี่ปั่นไฟพี่ปั่นไฟเดี๋ยวไม่ได้ออก
โอ้โห พี่รีบปั่นเลยนะถ้างั้นอ่ะพี่ต้องรีบเลยนะ ว้าย ทำไมเหมือนมันจะบิงเลยอ่ะเมื่อกี้ ก้อยรู้สึกว่ามันจะบิงอ่ะ ว้าย
ไหนอยู่ตรงไหนอะน้องก้อยอะ
อยู่ตรงสะพานใจกลางระหว่างเราสอง
เหมือนไม่เห็นเงาวะ
โอ้โนอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงใต้ใจถอรหัสเนี่ยค่ะ
โอ้ยไล่ไล่ไล่ละ ไล่ไล่ละ
โอเคค่ะอุ๊ยก้อยว่าก้อยเห็น เส้นทางในการรอด แล้วก้อยจะไปภายใน3กด R ใช่ไหม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่ได้ตั้งค่าแม่งเอ้ยกูยังไม่ได้ตั้งค่า
ก้อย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  ก้อย
อุ้ยว่าไงคะ
น้องก้อยพี่อยู่ข้างหลังระวังอยู่ข้างหลังฮันนะอย่าเพิ่งมองเดี๋ยวตาย
ไหนอยู่ข้างหลังเหรอ กำลังไปค่ะกำลังไปค่ะ
นี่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 พี่เดินออกมาแล้วน้องก้อยน้องก้อยโดดมาพี่
มาแล้วค่ะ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 ก้อยมาแล้ววายก้อยติดก้อยติดโอ้โหก้อยติดหนวดก้อยติดหนวดเอ้ยขอบคุณค่ะพี่นินเก่งจุง
เฮ้ยโดน หนวด นี่ มาฮีโร่ไหนพูดซิไหนพูดอีกที
My hero
ขึ้นรถไฟน้องก้อยพี่บล็อกให้
คุณรถไฟเขาจะตามเราเขาจะไม่ตามเราเอ้ยเขาจะตามเราทันไหมอะ
ได้ก้อยก้อยก้อยไอ้พี่เดี๋ยวตำรวจเลอะนั่งดิเฮ้ยน้องก้อย
วายไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว กำลังไปค่ะก้อยกำลังไปนั่งไม่ได้แล้วเอา
มันตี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 ขึ้นมาเร็วมันตี
ไปด้วยค่ะไปด้วย
มันตีมันตี
โอเคโอเคก้อยมาแล้วค่ะอุ้ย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 
น้องก้อยชิบหายแล้วอ๋อโอเคยังได้อยู่
ว่าไงอ้อมไปต่อไปต่อค่ะเดี๋ยวเราฮิวกันนะคะพี่นิน
เดี๋ยวเราจะทดสอบแล้วว่าเราใจตรงกันหรือเปล่าไหน
อุ้ยพี่นินเก่งจังเลยอะ ไหนทดสอบสิ
ดูที่เราใจตรงกันไหม
ทดสอบเฮ้ยใจตรงกันเลยอะไม่ได้ดีเลยเลยนะ
เฮ้ย
จริงๆไม่ได้ดีเลยเลย ก้อยถนัดซ้ายค่ะพี่นิน
โอเคโอเคโอเคน้องก้อย มือนุ่มมากเลยอ่ะมือเบามากเลยอ่ะ
อุ้ยอันแน่นอนไม่ได้ทำงานเลยอะค่ะเลยมือนุ่มๆเนาะ อุ๊ยมีคนเฮ้ย พี่คะมันมีคนวาร์ปมา
น้องก้อยเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าอ่ะ
เพลงอะไรคะ
เคยฟังเพลงนี้หรือเปล่า
เพลงอะไรคะ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนน่ะ
เพลง
ฮะ
จะได้
ก้อยไม่เคย
<chuckles>
ไปพบควงแขนคุณแฟนคนแรก
ฟังเลยค่ะ แต่ถ้าพี่นินร้องให้ฟังก้อยก็จะฟังนะคะ
เดี๋ยวอยู่ก่อนตอนเนี้ย
พี่ก้อยคะเมื่อไหร่จะฮิวกันเสร็จคะ
เดี๋ยวอยู่กัน
ยังฮิวไม่เสร็จเลย
น้องก้อยน้ำมันน้องก้อย พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ก้อยไม่ทันก้อยไม่ทันอุ้ยอุ้ยทันเฉยเลยอุ้ยทันเฉยเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
วิ่งไปค่ะพี่วิ่งไปวิ่งไปไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้
เฮ้ยมันไม่เอามันไม่เอามันเอาอยู่
ไม่เอาฮิวต่อค่ะพี่ฮิวต่อค่ะ
มันเอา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 น้องก้อยวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปใช่วิ่งเข้าไปดิเอา
เอามันเอาเหรอ วิ่งไปแล้ว สับขาลอกค่ะให้มันไม่นึกว่าเราจะวิ่งเข้าไป มันต้องเลือกค่ะพี่มันต้องเลือก
มันติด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 เงาพี่
มันติดอะไรคะพี่
มันติดเงาพี่
เอาไม่เห็นไหมมันต้องเลือกสักทางหนึ่ง
เฮ้ยมันไล่พี่มันไล่พี่น้องก้อยมันไล่พี่
ถ้าเราเข้าไปข้างในทั้งสองคนน่ะมัน
เฮ้ยตรงนี้สองตัวเฮียละ
โอ้ชิบหายแล้วโชคดีนะพี่
A few minutes later.
เอ้า
ไป
วิใจตรงกันเลยอ่ะวิ่งมาที่เดียวกันเลยอ่ะพี่นิ
พี่นิน
พี่นินอะไรวะว่าไงหนู
น ให้ฮิวเหอะ
นี่นี่นี่โยนให้
วิขอบคุณนะซื้อให้เหรอขอบคุณนะคะกินแป๊บ
เดี๋ยวน้องก้อยของพี่ของพี่
ก้อยกินแป๊บก้อยกินแป๊บ ขอบคุณนะคะ พี่จะซื้อใหม่ทำไมอ่ะก้อยฮิวให้ได้นะเนี่ย
ก้อยชื่อนินเหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้มันของพี่มันของพี่
ไม่
เมื่อกี้ก้อยชื่อนินหรือเปล่า
อะไรก้อยชื่อนินอะไร
แล้วก้อยนี่หยิบขวดทำไมนั่นมันของพี่
เอ้าก็แบบอะไรที่เป็นของพี่ก็เป็นของก้อยไงคะ
เขาบอกว่าเนาะ ผมคิดเลยปากหวานจริงเลยอ่ะ
อันแน่นอน
ไปละ
อ้าวพี่ไม่มาฮิวหนูก่อนเหรอ
เอาแล้วงั้นเอารูปลินพี่ไปแล้วกันเราจูบกันทางอ้อม
โอ้ยพี่ข้างหลังพี่
นี่
มาอีกแล้ว
เหี้ยละ
มาอีกแล้วพี่
ยกขาวดิหลบหลบหลบ
หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่เนี่ยหนูยังเจ็บหนึ่งอยู่เลยเนี่ยพี่ ฮิวหนูก่อน
ใครมันเอาลักบี
นี่ไม่นี่น้องก้อยมานี่เราพี่เอาไปพี่เอาไปพี่
้ใครมันเอาลักบี้หนูไปวะ
โอ้โอ้
เอง
A few minutes later.
<laughs> มันกลับมาสองตัวเลยค่ะพี่เนน
กลัว
โอ้โห
เอาปืนมาไปเอาปืนมาน้องก้อยไปเอาปืนมา
น้องก้อยเอาปืนตอนนี้ไม่ได้ค่ะมันต้องซื้อ
พี่มีปืนแต่ว่ามันอยู่ในกางเกงไม่สามารถ
เดี๋ยว ก้อยว่ามันไม่ใช่ ก้อยกำลังวิ่งไปซื้อปืนไม่รู้ทันปะเนี่ย
แต่แล้วมันใจนิ่งมาก
เอ้า
มันไปรุมมันกลับไปรุม
ก้อยโดนหนวดฟาดหัวค่ะพี่นิน
เดี๋ยวพี่ต้องวิ่ง เล่นพี่มาช่วยละพี่วิ่งมาบล็อกแบบหล่อเท่
มีปืนแล้ววิ่งมานี่ค่ะ
โอเคสวย
มีปืนแล้วค่ะ
มันรุมมันรุม
ไม่รุมไม่รุมไม่รุมแจ็คไปเอาคนอื่นแล้ว
โอ้แยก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 แล้วแยกแล้ว
โอเคแยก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 
ได้เป่าเราอะ
โอ้
ระวังนะคะระวังนะคะวู้
โอ้ยเหี้ย
จุดนี้เหรอ
โอ้ย
พี่นินอยู่หนูข้างหน้าหนูอยู่ข้างหน้า
ที่นี่อะไรโอ้โอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะ
ผิดคนผิดคน
โอ้ย ใครจุดเนี่ยโอ้ย
Surprise motherfucker โอเคค่ะพี่นินช่วยแล้วค่ะ พี่นินคะปลาหมึกมันมา
มาดิครับ
พี่นินเอาน้ำหอมไปยังคะ
ไม่เคยกลัวตอนเนี้ย
เอาไปแล้วเนาะ
วิ่งสวนเขาเรียกว่าแทงสวนโอ้เชียละ
เด็กน้อยกำลังไปเปิดประตูค่ะ อาหลุมอยู่ไหนนะคะ
หลุมหลุมไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่ได้แดก
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะมาได้นะมาได้นะ
มาแล้ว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 มีคนไปช่วยเลนปะ
โอเควิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมีปืนให้ค่ะ มีปืนให้ค่ะ ประตูเปิดยังประตูเปิดยัง
ผีนะ ประตูที่รัก
ฮะ
น้องก้อยประตูกำลังเปิด
โอเคเอ้ยเอาไปหนึ่งเปิดเสร็จยังคะเร็วกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ยเปิดเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้วเราออกได้แล้ว
เปิดเสร็จแล้วโอเคเย้ ด้วยพลังแห่ง ด้วยพลังแห่งความรักยังไงล่ะ
เรา กดรีโมทในความรักเอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปเถอะไปเถอะมันไล่แล้วอ้าวเลน อ้าวละ
พี่
เลนอะ
พี่
พี่เลนคะทำไมพี่เลนถึงล้มล่ะคะ <laughs> พี่เลนคะ
คือแบบ คือแบบ คือแบบว่า คือมันแบบมันเป็นอย่างนี้ไหมครับคุณน้องก้อย
อุ้ย พี่เลนตายเลยเหรอคะ
น้องก้อยนะคะฟังพี่นะคะคือแบบว่าพี่โดนขโมยรักบี้จากใครสักคนหนึ่งของ ของน้องนะฮะใครสักคนที่น้องรู้จักนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ก้อยคิดว่าเมื่อกี้ก้อยเห็นพี่นินใช้ลักบี้ค่ะพี่เลน
จริงเหรอครับจริงเหรอครับน้องก้อย
<laughs> จริงค่ะไปเอาลักบี้มาจากไหนก็ไม่รู้อะ
เขาไม่ได้ซื้อเองมาใช่ไหมครับได้ข่าวว่ารักบี้นั้นราคา4,000 บาท
เขาโดนปลาหมึกไล่อยู่เขาจะไปซื้อมาเองได้ยังไงคะทำไมพี่นินเป็นขี้ขโมยอย่างนี้คะเราเลิกกันเถอะหนูจะไปคบพี่คิวแทนแล้ว
ทำไมน้องก้อยว่าพี่แบบนี้เราไม่ศรัทธาในตัวพี่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูจะไปคบกับพี่คิวแทนแล้วนับจากวันนี้เราเลิกกันค่ะพี่คิวคะ
เอ้าอีก้อยเดี๋ยว
<laughs>
ได้
เอาว่าไงน้องก้อยพี่นินขี้ขโมยค่ะหนูเลิกกับพี่นินแล้วมาคบกับหนูได้ไหมคะโอ้ยได้สิน้องก้อยเรามาคบกันดีกว่าวู้โอเคจบบริบูรณ์
ทำไมนายทำอย่างนี้ฉันไอ้เบิ้มฉันไว้ใจนายแท้
<laughs> โอ้แน่นอนครับ <laughs> บ้อมได้หมดนะครับถ้าจะให้บ้อมพูดแล้วก็
รอเสียบอยู่นี่เองนะเธอรอช่องโหว่ระหว่างเรา
แน่นอนฉันทำเป็นคบกับนายเพื่อจะได้เข้าใกล้น้องก้อยยังไงล่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
นี่ NTR เหรอ
ใช่พี่โดน NTR ว่ะ
นายคิดมาตลอดว่านาย NTR ฉันแต่ฉันต่างหากล่ะที่ NTR นาย <laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ